สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวสินค้าที่สั่งมาจากแอปตอตอนะคะ สั่งม็อบมาค่ะ แล้วก็มาดูกันเลยนะคะว่าจะตรงปกหรือเปล่านะคะ ม็อบที่บ้านพังนะคะ ก็เลยต้องสั่งใหม่นะคะ ราคาก็อยู่ที่100ต้นๆนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นม็อบที่เราสั่งมาค่ะ ใหญ่มาก ดูจากลักษณะภายนอกแล้วก็ตรงปกตามที่สั่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่าข้างในเขามีอะไรให้เราบ้าง นี่นะคะ แกะออกมาแล้วค่ะ ก็จะได้ผ้ามา2ผืนนะคะ พร้อมกับม็อบอันใหญ่ตามที่เขาลงโฆษณาไว้เลยค่ะ โอเคเลยนะคะ ข้างในนะคะเขาก็จะมีด้ามมาให้เรานะคะ2อันค่ะ เอามาต่อกันนะคะ นี่นะคะ เพื่อเวลาประกอบนะคะ เราก็จะเอาทั้งหมดนี้มาประกอบใส่กันค่ะ ประกอบเสร็จแล้วค่ะ ม็อบที่สั่งมานะคะ ใหญ่มากๆ ใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ สะใจมากเลยค่ะ เปรียบเทียบกันนะคะกับม็อบเก่าที่เราใช้จนพังแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สั่งอันใหม่มาค่ะ ถูกใจมากๆเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ